ปลูกทุเรียนแล้วโตช้าแก้ไขยังไง มาติดตามคลิปนี้กันดูครับ นะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์บันทึกเหตุการณ์จริงเลยนะครับ ก็คือต้นกบชายน้ำนะครับนะโทนี่ซื้อมาตั้งแต่เดือนตุลานะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาตอนนี้สิงหาเนาะสิงหากันยาพฤศจิกาธันวา3 เดือนแล้วนะครับ3 เดือนแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ แถมแย่กว่าเดิมด้วยเห็นไหมครับเนี่ยกิ่งนะครับ ดูกิ่งอย่างเงี้ยนะครับ กิ่งนะครับ มันไม่แตกโอ้ยหักแล้วครับผมนะครับ กิ่งหักนะครับ มันไม่แตกยอดนะครับ มันไม่แตกยอดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไม่โตนะครับ โอ้โห ไม่ไปไหนเลยครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยนะ ใครที่ปลูกทุเรียนแล้วเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ หลายคนก็อาจจะเจอปัญหาแบบเนี้ยนะ ก็คือมันไม่ไปไหน มันไม่แตกยอดนะครับ เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย มันไม่แตกนะครับ มีแต่จะร่วงลงนะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำการแก้ไขนะครับ ให้ต้นทุเรียนต้นเนี้ยกบชายน้ำเนี่ยครับสามารถแตกยอดให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้นะครับ มาเดี๋ยวมีวิธีการยังไงเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับนะครับนี่ครับเราก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัดกิ่งที่มันเสียๆนะครับ ที่มันเป็นแกนแล้วออกไปนะครับ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ นะครับ ตัดทิ้งไปนะครับอันนี้ยังพอได้นะเนี่ย นี่เห็นยอดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตัด ตรงส่วนที่มันดูครับไปไม่ต่อไม่ไหวนะครับ อย่างอันเนี้ย นี่ครับ เราจะตัดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ยังมียอดนะมีโอกาสที่จะเกิดยอดนะนี่เห็นไหมมีโอกาสจะเกิดยอดนะครับ อย่างอันนี้ก็โอ้โห นี่ก็แย่เลย อันนี้ครับนี่ครับ โอกาสเกิดยอดอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมเล็กๆนะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ โอกาสเกิดยอดนี่ นะเราเอาเหลือไว้ตรงนี้นะครับ พับ นี่ครับ เหลือไว้โอกาสเกิดยอดมันมีนะครับ โอเคนะครับ ด้านบนก็เห็นไหมมีโอกาสที่จะเกิดยอดนะครับ แล้วก็ใบนี่ก็เสีย มันไม่มีแมลงนะ แต่ว่ามันไม่โตของมันนะครับ จะตัดไปเลย เหมือนขาดธาตุอาหารครับใบที่เสียเดี๋ยวนะตัดทิ้งเลย นะครับกาบใบ เสียนะครับ ไม่โต นี่ครับตัดทิ้งเลย นี่ครับเรียบร้อยนะครับ เหลืออยู่โย่งๆนี้เลย โย่งๆนี้เลยครับนะ ทีนี้เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ นี่ นะครับ ได้มานะครับ ก็คือซีวีดนะครับ สาหร่ายนะครับ นี่ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนที่ช่วยกระตุ้นนะครับ ให้มันแตกยอด เพราะฉะนั้นก็นะใช้ตัวนี้แหละนะ อันนี้คือผสมมาแล้วนะครับ ก็คือใช้ เนี่ยครับ ใช้อยู่ที่เท่าไหร่นะอัตราใช้ก็คืออยู่ที่ 30 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ น้ำ 1 ลิตรก็ใช้ 1.5 ซีซีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้นะผสมไปแล้วนะครับ นี่ครับ 1.5 ซีซีนะครับ ฉีดพ่นเลยครับ ฉีดพ่นเลยนะครับ เนี่ยฉีดพ่นที่ก็อยากให้แตกยอดเนี่ย ฉีดไปเลยนะครับ ฉีดให้มันอยากให้แตกยอดก็ฉีดตรงที่ส่วนไหนที่อยากให้แตกยอดนะครับ นี่ฉีดไปเลย เป็นฮอร์โมนนะครับ ฮอร์โมนก็คือการกระตุ้นนะครับ ให้พืชทำอะไรบางอย่างนะ เราต้องการกระตุ้นนะครับ ให้เขาแตกยอดนะครับ เนี่ยฉีดไปเลยครับ เนี่ยฉีดอัดๆไปเลย นะครับ กระตุ้นจะให้เขาแตกยอดนะ เราก็ฉีดอัดตรงส่วนไหนที่อยากให้แตกยอดก็ฉีดไปเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ครับฉีดไปเลย ฉีดให้ชุ่มเลยนะครับผมนะครับ แล้วเนี่ยครับที่เหลือแล้วก็ ลดลงดินไปเลยนะครับเนี่ย ที่เหลือ นะครับก็ลดลงดินไปนะครับ จะ ใส่เป็น ปุ๋ย ตากระต่าย 4600 ด้วยก็ได้นะครับ ใส่ไปด้วยก็ได้ผสมไปนะครับ นี่ครับใส่ไปใส่เป็นผสมไปด้วยก็ได้นะครับที่เหลือนะนี่คือเหลือนะครับ ใส่ไว้นะครับใส่ไป นะครับใส่ไป นะครับแล้วก็เทไปเลยครับ เทรดไปเลยนะครับ รอบโคนต้น นะครับ เท่านี้เอง นี่ครับ นี่นะครับ วิธีการนะครับผม นะครับง่ายๆแค่นี้เลยนะครับแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวเราดูนะครับวันนี้นะครับ เป็นวันที่23พฤศจิกายนนะครับ 5:22 นะครับก็จะจดเอาไว้เลยนะครับว่าเริ่มใส่ตัวนี้นะครับสาหร่ายเนี่ยนะครับวันที่22 23 พฤศจิกายนนะครับก็เดี๋ยวจะเขียนเอาไว้นะครับ23 11 67นะครับเริ่มให้สาหร่ายนะครับดูว่าผลลัพธ์นะครับมันจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านี่คือการทดลองจริงๆเลยนะครับกับต้นนี้นะครับผมนะดูนะครับว่าพอเราเริ่มให้สาหร่ายนะครับ ซีวิต45เนี่ยผลลัพธ์ นะครับจะ เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันต่อนะครับอันนี้คือวิธีการนะใครจะทำไปพร้อมๆกันก็ได้นะก็ลองไปหาดูนะซีวิตนะครับของ TAB Innovation นะครับก็ไปลองใช้ดูนะครับแต่ว่ามันคุณสมบัติก็คือมันเป็นฮอร์โมนนะครับช่วยการแตกตาแตกยอดนะครับใครที่มีปัญหาเรื่อง ยอดไม่เดินนะครับปลูกมาตั้งนานไม่โตทันทีนะครับก็ลองใช้ดูนะครับสำหรับซีวิตนะเดี๋ยวนะจะอัปเดตของน้าให้ดูกันนะครับในช่องทุเรียนโทนี่หมวกฟางนะครับเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับนะครับก็เกิดใครชอบนะครับสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนแบบนี้นะครับอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ